สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับผม รับหน้าที่ขับรถบดเองครับลูกน้อง ไม่มาครับวันนี้โอ้ลำบากเลยครับเนี่ย ก็ ลูกน้องติดงานครับไปช่วยงานป๋าเหลานะครับ ช่วยงานวางท่อป๋าเหลาครับผมก็เลยได้มาเองเลยวันนี้ ขับเองครับโอ้ มากับรถเกต2 คน ทำเสร็จเหมือนกันครับนี่ระยะทาง800 เมตรนะครับ800 เมตรก็ ครึ่งวันครับเสร็จครับผม เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้รถน้ำนะครับ ก็เสร็จเร็วครับ บดอัด พื้นผิวข้างบนก็พอเลยนะครับผม ช่วงหลัง แป๊บเดียวครับเสร็จครับ เดี๋ยวเราเสร็จหน้างานนี้ก็มีงานต่ออีกนะครับ ที่เราทำค้างไว้ ไอ้ตรงที่ว่า ดินเละๆอ่ะ ที่มันเป็นขี้ตมอ่ะ FC ถ้าใครดูก็คลิปที่ผ่านมาก็จะรู้นะครับว่าเราจะไปทำกันต่อที่ตรงไหนนะครับนะ แต่ว่าวันนี้น่าจะเอาเส้นนี้ให้จบครับเนี่ย กำลังเริ่มบดครับผม บดเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าเสร็จเลยนะครับบดเสร็จแล้วก็ต้อง เก็บหน้าเก็บผิวอีกให้มันเนียนครับถ้างั้นมัน ไม่ถูกใจอ่ะไม่ถูกใจช่างไม่ถูกใจกรรมการก็ เดี๋ยวเราต้องมาเก็บงานทีหลังครับก็จะลำบากนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราเอาให้จบรอบเดียวไปเลยครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับนะ ทำงานก็ ต้องคิดถึงใจเขาใจเราครับเราทำสวยกรรมการตรวจก็ตรวจง่ายครับ ทำได้เนียนคนตรวจไม่ลำบากใจครับ ผู้รับเหมาถูกใจจ่ายจบกลับบ้านนอนครับ นะครับนะ ถ้าเราทำงานช่วยๆก็ มันก็จะยังไงล่ะเขาเรียกว่า มันไม่ถูกตากรรมการอ่ะ ต้องเอาให้ดีนะครับผม อันนี้ความกว้างก็ประมาณ4 เมตรนะครับแต่เราเผื่อไว้4 เมตร 50ครับเขาให้ทำเผื่อไว้นะครับผม จะได้ทุกอย่างครับขอแค่ท่านบอกครับเราพร้อมตอบสนองเลยนะครับ งานเนียนๆครับ ต้องทีมงานป๋าเหลานะครับ ก็ใครมีงานมีการนะครับไม่ว่าจะเป็น งานบด งานกรีดนะครับหรือว่างานวิ่งหินวิ่งทราย นะครับ งานขุดสระถมที่รับ ตีป่า อะไรพวกนี้ ตีป่า งานเคลียริ่งพวกนี้ครับเรารับหมดนะครับรับหมดจบที่เดียวครับ ใครสนใจก็ อยากจะปรึกษานะครับก็โทรมานะครับเบอร์โทร 0884746382 นะผม รับสาย 25 ชั่วโมงครับ นะครับ โอ้ เหลืออีก ไกลพอสมควรนะครับเนี่ยเพิ่งได้ครึ่งทางเอง FC โอ้ ผมก็ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะครับรถบดส่วนมากจะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ดำนะครับ อาจารย์ดำจะเป็นคนรับหน้าที่นี้แทนนะครับแต่ว่า แกติดไปเป็นลูกมือวางท่อครับวางท่อประปานะครับ ก็ อาจารย์ตุ้ยก็ไปขนมันครับปกติจะมี2 คนนะครับคนขับรถบดนะครับ อาจารย์ตุ้ยก็ไปขนมันก็เลย ทำให้เรา ไม่มีลูกน้องเลยวันนี้ แต่ผมก็พอขับได้ครับแต่มันลำบากตอนเราย้ายครับมันมีสายฟงสายไฟกิ่งมงกิ่งไม้เนาะ มันไม่มีคนเก็บคนยกช่วยครับ แต่เราก็พอทำได้เนาะดีเนาะ ดูโค้งตามโค้งอะไรเราก็เก็บให้ได้4 เมตรหรือว่า4 เมตรนิดๆให้ทุกโค้งนะครับ เพราะว่าเวลากรรมการมาตรวจน่ะส่วนมากเขาจะ เน้นตรงโค้งตรงไหนที่มีร่มเยอะๆครับเพราะว่าเขาจะ วัดตรงที่มีร่มแหละ FC เพราะว่าวัดกลางแดดมันร้อนเนาะ เขาก็ฉลาดเหมือนกันครับ เราก็ต้องทำตรงที่มันร่มอ่ะให้มันสวยๆครับ จะได้ถูกใจนะครับ โอ้ฝั่งนี้จะบางหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับหยวนๆกันไปนะครับ งานนี้ผมรับเป็นงานรายวันนะครับเราไม่ได้เหมานะครับก็เพราะว่าเขาวิ่งหินเอง งานเขาเองครับเรามีหน้าที่บดอัดอย่างเดียวครับ นะครับแต่บางงานผมก็รับมาเองก็ ทั้งวิ่งหินวิ่ง เทเองอะไรทุกอย่างอ่ะเราต้องทำเองครับ แต่รายวันก็สบายใจเหมือนกัน นะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องปวดหัวอะไรมากมายครับเขาสั่งทำตรงไหนเราก็ทำตรงนั้นนะครับนะ โอ้ นี่ครับจะสุดแล้วครับ อีกนิดเดียวก็ เนี่ย นี่ หินคุก ป้ายโครงการนะครับผม โอ้ เกือบชนกับรถพ่วง โอ้ ไปตายไปก่อนครับ กลับรถตรงนี้แหละ ต้องกลับคืนครับ ฝั่งนี้ทำได้สวยครับนี่ สวยงามเลย เพราะว่าตรงนี้จะหินจะหนาหน่อยครับ บางที่ก็หนา บางที่ก็บางครับ มีหนามีบางเนาะ ธรรมชาติครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการนะ FC ทำถนนให้ชาวนาครับ แต่ก่อนมันเป็นหลุมเยอะครับ มีน้ำขังเนาะ ก็นาแถวนี้เขาก็เข้าลำบากครับ มาไร่มานาลำบากเนาะ ทาง อบต. ก็จัดการให้ครับ เอางบออกมานะครับผม ฝนจะตกแล้วนี่ สวยเลยฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเสร็จก็เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์เลยนะครับ ต้องย้ายระยะทางประมาณ 10 กิโลครับ ต้องย้ายครับงานนี้ อ่ะ ก็เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายรถเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะ รอช้านะครับ เสียเวลา แหม ขับเองวันนี้ก็แจ๋วเหมือนกันนะครับนี่ แป๊บเดียวเสร็จเลย สูตรผม สไตล์ผมครับ สุดยอด โอ้ ถอยตรงมาเนาะนี่ เรียบร้อยครับ ใช้เวลาขึ้น 20 วิครับ นี่ ขึ้นเสร็จแล้วก็ต้องรัดโซ่หน้าหลังนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ FC เนาะ เราจะไม่ประมาทนะครับ เพราะการประมาททำให้เกิดการสูญเสียนะครับผม อะไร อะไรนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ